91 ก้าวทันโรคกับแพทยสภา
919ทันโรคกับแพทยสภาวันนี้นะคะ เราพูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ประวีณ โล่ห์เลขาค่ะ คุณหมอเป็นแพทย์สาขาประสาทวิทยา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็เป็นประธานชมรมโรคพาร์กินสันไทย และผู้แทนราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณหมอค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณปุ้มครับ สวัสดีครับ
คุณหมอขาพูดถึงเรื่องอาการปวดหัวเนี่ยเอาจริงมันมีหลายแบบเนาะเครียดก็ปวดหัวไม่สบายเจ็บป่วยก็ปวดหัวไมเกรนก็ปวดหัวและอาการของไมเกรนเนี่ยมัน
ใช่
จะเด่นหรือว่ามันจะอาการแบบไหนที่เราจะสามารถแยกได้ล่ะคะ
ครับ จริงๆ เราต้องบอกว่าเวลาเราเจอคนไข้ปวดศีรษะเนี่ย มันก็จะต้องแยกก่อนว่าเป็นปวดที่เป็นปฐมภูมิ หรือปวดจากตัวโรคของมันเอง หรือว่าปวดจากสาเหตุอื่นๆ เราเรียกว่าปวดทุติยภูมินะครับ
ค่ะ
ทุติยภูมิก็เช่นพวกมีเลือดออกในสมองมีก้อนเนื้ออะไรต่างๆนะ แต่ถ้าอยู่ไมเกรนเนี่ยมันจะอยู่ในกลุ่มที่เป็นโรคปวดศีรษะด้วยตัวของมันเอง ในกลุ่มบรรดากลุ่มโรคปวดศีรษะกลุ่มนี้มันก็จะมีหลายโรคด้วยกัน แต่ที่เราพบบ่อยๆก็จะมีปวดไมเกรนและปวดศีรษะจากความตึงเครียดเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ก็ปวดไมเกรนลักษณะเด่นของมันเนี่ยมันจะเป็นปวดลักษณะปวดครึ่งซีกมันจะปวดข้างซ้ายหรือปวดข้างขวานะครับนานๆครั้งเนี่ยจะมีปวดสองข้างพร้อมกัน
อืม
แล้วก็เวลาปวดเนี่ยมักจะปวดกระบอกตาปวดขมับปวดตุ๊บๆนะครับ
ค่ะ
ร้าวไปกระบอกตาท้ายทอยได้ แล้วก็พวกนี้เนี่ยอาการมันจะเป็นค่อนข้างรุนแรงกว่าปวดศีรษะจากความตึงเครียดธรรมดา ถ้าตึงเครียดธรรมดาเนี่ยเราไปพักผ่อนนอนพักนะทำอะไรสบายๆแป๊บนึงก็หายปวดแล้วแต่ไมเกรนเนี่ยมันปวดเยอะกว่านั้นแค่พักผ่อนกินยานิดหน่อยมันไม่หายมันจะปวดเยอะแล้วก็เรื้อรัง
อืม
บางครั้งได้นานถึง3 วันเลยก็ตามนะครับปวดถึง3
โอ
วัน้เลย
3 วันติดกันเลยเหรอฮะ
ใช่ครับถ้าเกิดไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องนะเขาอาจจะปวดได้ตั้งแต่4
อ๋อ
ชั่วโมงจนถึง3 วันนะครับปวดค่อนข้างนาน
โอ้ค่ะ อืมเคยเห็นบางคน
แล้วก็อาจจะมี
ค่ะ
คลื่นไส้อาเจียนอะไรพวกนี้ร่วมด้วยครับ
อ๋อเคยเห็นบางคนนะคุณหมอพอเป็นไมเกรนปุ๊บเนี่ยขอแยกตัวเลยเข้าห้องปิดไฟมืดเปิดแอร์เย็นอะไรอย่างนี้เลยคือหลบแดดอะไรอย่างนี้เลยอะค่ะอันนี้ก็คืออาการไมเกรนเหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่าไมเกรนเนี่ยมันเกิดจากการที่สมองเราเนี่ยมันไวต่อสิ่งกระตุ้นจากภายนอกนะที่เกินไปไวเกินไปการสิ่งกระตุ้นจากภายนอกเนี่ยมันมีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแสงที่เราพบบ่อยๆนะคือแสงจ้าเวลาออกแดดแสงแดดจ้าๆนี่ก็เป็นละและอากาศร้อนอยู่เมืองไทยนี่เลี่ยงไม่ได้เลยเพราะว่า
ค่ะ อืม
อากาศร้อนนะเราเดี๋ยวอยู่ห้องแอร์อากาศหนาวปุ๊บออกไปข้างนอกร้อนกลับเข้ามาแล้วหนาวร้อนๆนี่ก็เป็นตัวกระตุ้นเลยนะครับแสงจ้าอากาศร้อนเสียงดังนะบางคนเป็นคุณแม่เลี้ยงลูกนะลูกร้องนี่ปวดศีรษะหรือว่าเสียงเด็กร้องเสียงดังๆเนี่ยก็จะกระตุ้นทำให้เกิดอาการปวดหัวได้นอกจากนี้มันมีเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
เครียดพักผ่อนน้อยอาบน้ำทานอาหารบางชนิดพวกอาหารหมักดองนะครับพวกแอลกอฮอล์
อืม ค่ะ
ช็อกโกแลตผงชูรสอะไรพวกนี้กระตุ้นการ ปวดได้บางคนก็เป็นเรื่องกลิ่นบุหรี่กลิ่นอะไรพวกนี้นะกลิ่นน้ำหอมฉุนๆก็ทำให้ปวดศีรษะได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
คนเป็นไมเกรนก็เลยเขาก็จะพอรู้ว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นของเขานะพอเขามีตัวกระตุ้นรู้ว่าอะไรกระตุ้นเขาจะหลีกเลี่ยง
ค่ะ
แล้วยิ่งถ้าเกิดเขาปวดแล้วไปเจอกระตุ้นพวกนี้เยอะๆมันยิ่งปวดมากขึ้นนะมันจะปวดมากขึ้น
อืมค่ะ
ก็เลยต้องไป แยกตัวอยู่ครับ
สิ่งที่คุณหมอพูดถึงนั่นคือเป็นปัจจัยกระตุ้นทั้งหมดเลยนะคะส่วนสาเหตุจริงๆอ่ะคุณหมอสาเหตุมันมาจากอะไรอะคะ
ใช่ สาเหตุของไมเกรนนะต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ชัดเจนนะครับว่า
ค่ะ
มันเกิดจากอะไรนะทั้งเราไม่รู้ทั้งหมดแต่ว่าเราพบว่าหนึ่งไมเกรนเนี่ยมันเป็นในคนวัยทำงานนะอายุไม่เยอะมาก
อืม ค่ะ
อายุสัก20-50 ปีจะเป็นช่วงนี้เป็นโรคฮิตเลยในวัยทำงานแล้วก็มันเป็นในผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชาย
โอ้ค่ะ
นิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าจะมีผลเกี่ยวกับฮอร์โมนเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมพันธุกรรมการใช้ชีวิตในวัยทำงานที่อาจจะมีความเครียดมากกว่าปกติเจอความสิ่งกระตุ้นอะไรที่ไวเยอะกว่าปกตินะครับพวกนี้มันจะทำให้คนที่เป็นไมเกรนเนี่ยเขาจะมีการประสาทสัมผัสหรือความไวต่อสิ่งกระตุ้นเยอะเพราะฉะนั้นพอกระตุ้นเข้ามาปุ๊บก็เลยทำให้เกิดอาการปวดศีรษะนะครับก็ทำให้เกิดเป็นสาเหตุของการเกิดโรคไมเกรนได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมก็คือสาเหตุจริงๆเนี่ยมันไม่ทราบว่ามาจากอะไรแต่ถ้าคนที่มันจะเป็นเนี่ยมันเจอปัจจัยกระตุ้นปุ๊บเนี่ยเป็นเลย
ใช่มันพวกนี้พอกระตุ้นปุ๊บเนี่ยมันจะส่งสัญญาณในสมองนะครับให้ไปกระตุ้นความรู้สึกปวดได้มากกว่าปกติไปกระตุ้นการอักเสบของหลอดเลือดเล็กๆในสมองนะครับที่บริเวณเยื่อหุ้มสมองทำให้หลอดเลือดมันขยายตัวคนไข้ก็จะมีอาการปวดศีรษะที่
ค่ะ อืม
อย่างที่บอกที่กล่าวไปปวดตุ๊บๆปวดเหมือนหลอดเลือดมันขยายนะครับ
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีอาการปวดหัวเนี่ยหนึ่งในไมเกรนก็คือปวดหัวข้างเดียวถูกไหมคะถ้าเราเกิดมีอาการปวดหัวข้างเดียวปุ๊บเนี่ยมันก็ยังฟันธงไม่ได้ใช่ไหมคะว่านี่คือไมเกรน
ใช่ ก็ยังไม่ได้เราต้องดูลักษณะอาการโดยไมเกรนเนี่ยมันเป็นโรคที่เป็นเรื้อรังนะแต่ว่ามีลักษณะคือมันเป็นหายหายมันไม่ใช่โรคที่อันตรายถึงชีวิตอะไรแต่ว่าการที่ปวดไมเกรนบ่อยๆนี่มันทำให้คุณภาพชีวิตการทำงานอะไรพวกนี้แย่ลงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราปวดศีรษะข้างเดียวเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะเราเคยปวดมาก่อนไหมถ้าเราเป็นหายหายแบบนี้มาอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นกลุ่มไมเกรนล่ะถ้าเกิดเราไม่เคยปวดมาก่อนเลยแล้วอยู่ดีปวดมากๆข้างเดียวแล้วปวดนานๆแล้วก็มีอาการที่มันไม่หายเองเราไม่เคยปวดมาก่อนก็ควรจะไปพบแพทย์ก่อนนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะเป็นปวดศีรษะที่เป็นจากสาเหตุอื่นๆที่เราเรียกว่าทุติยภูมินะครับได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะการปวดไมเกรนเนี่ยคืออาการมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆด้วยใช่ไหมคะสมมติว่าอ่ะครั้งนี้เนี่ยเราปวดขนาด2ครั้งต่อไปเป็นเนี่ยมันอาจจะขึ้นเป็นระดับ3 4 5อย่างนี้ป่ะคะ
โดยทั่วไปปวดไมเกรนนะครับเราต้องบอกว่าเป็นการปวดที่อยู่ในเกณฑ์มากถึงมากที่สุดเลยเพราะว่าอย่างเช่นถ้าให้คนไข้ปวดไมเกรนเนี่ยเราให้คะแนนเต็ม10
อ๋อ ค่ะ
0คือไม่ปวด10คือปวดมากๆเลยปวดที่สุดแต่คนไข้ไมเกรนเนี่ยจะให้คะแนนประมาณ6ถึง10นะคือค่อนข้างเยอะในขณะที่ถ้าปวดแบบ
ค่ะ อ๋อ
ความเครียดนะครับ
ค่ะ
พวกนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ 4-5 แต้มหรือน้อยกว่านั้นแล้วก็พอนอนพักก็ตื่นมาก็ดีขึ้นแต่ไมเกรนนี่จะปวดเยอะแล้วทุกครั้งเนี่ยก็จะปวดพอๆกันก็คือ6 ถึง10เนี่ยประมาณนี้เป็นลักษณะของเขาเลยมาแบบนี้แต่ว่าในแต่ละครั้งที่ปวดอาจจะมี6บ้าง7บ้างอะไรเงี้ยนะครับไม่ได้ต้องเยอะแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเขาปวดจาก2เป็น3เป็น4เป็น5ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยต้องไปพบแพทย์เพราะว่าถือว่าเป็นการปวดที่เพิ่มขึ้นมันไม่ใช่ลักษณะของไมเกรนทั่วไป
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืมกินพาราปกตินี่สามารถเอาอยู่ไหมคะคุณหมอ
อันนี้ก็เป็นลักษณะจำเพาะของไมเกรนเหมือนกันว่ายาแก้ปวดชนิดพาราเซตามอลเนี่ยมักจะเอาไม่อยู่นะครับ
อ๋อค่ะ
คือถ้าปวดจากความเครียดปวดจากพักผ่อนน้อยอ่อนเพลียเรากินยาแก้ปวดพาราเซตามอลแล้วไปนอนพักก็จะหายแต่ถ้าเป็นไมเกรนเนี่ยพารา1เม็ดก็แล้ว2เม็ดก็แล้ว
ค่ะ
ก็เอาไม่ค่อยอยู่นะครับจำเป็นที่จะต้องกินยาแก้ปวดที่แรงกว่านั้นหรือเป็นยาแก้ปวดที่จำเพาะนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาที่เราเรียกว่ายาที่เป็นยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์หรือว่าเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ
อืม
NSAID นะ
อ๋อต้องกินยากลุ่ม NSAID เลยเหรอฮะ
ยกตัวอย่างเช่น ใช่ส่วนใหญ่คนที่ปวดไมเกรนนะต้องกิน
ค่ะ
NSAID เช่นอะไรแอสไพริน
อืม
ไอบูโปรเฟนนาโพเซนอะไรพวกนี้นะครับซึ่งแน่นอนยาในกลุ่มนี้ถ้าเรากินติดต่อกันนานๆมันก็ส่งผลเสียกับไต
ค่ะ ค่ะ
กับกระเพาะด้วยนะมันก็มีผลเสียเยอะก็ต้องควบคุมในการรับประทาน หรือบางคนก็จะไปซื้อยาอื่นๆบอกว่าเป็นไมเกรนปุ๊บ คุณเภสัชก็อาจจะพิจารณาให้ยาในกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็น ergot หรือ ergotamine ยกตัวอย่างเช่น
อืมค่ะ
Cafergot อะไรพวกนี้นะครับเทว่าไมเกรนอะไรเงี้ยที่เป็นขายตามข้างนอกนะซึ่งพวกนี้มันจะไปเป็นยาแก้ปวดที่ค่อนข้างจำเพาะกับไมเกรนนะมันทำให้หลอดเลือดหดตัวใช่ไหมครับ
อืม อ๋อค่ะ
เมื่อกี้เราบอกว่าไมเกรนเนี่ยมันทำให้หลอดเลือดที่เยื่อหุ้มสมองมันขยายตัวถูกไหมเลยทำให้เกิดอาการปวด
ค่ะ
ไอยากลุ่มนี้มันก็จะไปทำให้หลอดเลือดหดตัว มันก็เลยทำให้หายปวดได้แต่ข้อเสียของมันก็มีเยอะนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
มันทำให้หลอดเลือดหดตัวมันไม่ได้หดเฉพาะที่สมองนะที่เยื่อหุ้มสมองนะมันไม่ได้หดเฉพาะ
อ๋อ
มันหดทั่วร่างกายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดอันตรายหรือผลข้างเคียงได้เยอะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นถ้าหลอดเลือดหัวใจเกิดเส้นเลือดหดตัวปุ๊บก็เลยทำให้มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกได้เป็นโรคหัวใจได้หัวใจขาดเลือดได้หรือ
อืม
ไปหดตัวแถวหลอดเลือดส่วนปลายตามหลอดเลือดเล็กๆที่ปลายมือปลายเท้า ทำให้มือเขียวขาเขียวได้นี่ก็อันตราย
อ๋อค่ะอืมค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นยาที่จะต้องระมัดระวังในการใช้นะครับแล้วก็ต้องดูต้องแจ้งคุณเภสัชหรือคุณหมอเสมอเลยว่าเราทานยาอะไรอยู่บ้างเพราะบางทียาพวกนี้มันเป็นยาที่มีอันตรกิริยากับยาอื่นๆค่อนข้างเยอะก็จะทำให้อาการมันยิ่งเยอะขึ้นนะผลข้างเคียงมันเยอะขึ้นก็ต้องระมัดระวังครับ
ค่ะ อ๋อ อืม ก็ไม่ควรซื้อยาทานเองด้วยเนาะปวดขนาดไหนถึงต้องไปพบคุณหมอคะ
จริงๆถ้าปวดไมเกรนเนี่ยเราก็ดูถ้าปวดแล้วมันหายเองทานยา NSAID หรือบางคนพารานอนพักตัดปัจจัยกระตุ้นไปแล้วรู้สึกดีขึ้น
ค่ะ
เท่านี้ก็ยังไม่จำเป็นต้องมาหาหมอได้แต่ถ้าเริ่มปวดทีๆบ่อยๆปวดบ่อยๆทำให้
อื ม
หน้าที่การงานการเข้าสังคมอะไรมันคุณภาพชีวิตมันเสียเพราะมันปวดศีรษะเนี่ย
ค่ะ
จริงๆควรจะมาปรึกษาแพทย์ได้แล้วเพราะว่า ถ้าเกิดเราซื้อยากินเองบางทีก็จะนำไปสู่การใช้ยาเกินขนาดซื้อยาแล้วก็ผลเสียต่อตับต่อไต
อืม
นะครับหรือว่าบางคนเนี่ยยิ่งกินยาเยอะๆแก้ปวดเยอะๆเนี่ยมันทำให้สมองเรามันชินชาต่อยาแก้ปวดนะมันทำให้
อ๋อ
ยิ่งกินยิ่งกระตุ้นทำให้ยิ่งปวดได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นเตือนระวังดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้าปวดศีรษะบ่อย
อืมเป็นงั้นไป ค่ะ
อาจจะปวดบ่อยกว่าครึ่งหนึ่งของสัปดาห์ปวดศีรษะสัก 3 4 2 3 วันต่อสัปดาห์เนี่ยก็ถือว่าเยอะละอย่างเงี้ยควรจะมาหาหมอเพื่อรับประทานเพื่อการรักษาที่ถูกต้องนะครับแล้วก็กินยาป้องกันได้
อืม อืม ค่ะ คุณหมอแล้วเวลาไปเจอคุณหมอเนี่ยมันต้องมีตรวจเพิ่มเติมไหมอย่างเช่นเอกซเรย์สมองหรือว่าไปดูคลื่นสมองอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ยคุณหมอเขาจะซักประวัติใช่ไหมครับแล้วก็ตรวจร่างกายถ้าประวัติของคนไข้เนี่ยเข้าได้กับไมเกรนอย่างที่หมอได้แจ้งไปนะปวดครึ่งซีกปวดครึ่งซีกเป็นหายหายปวดเยอะหน่อยมีคลื่นไส้อาเจียนอะไรอาการเข้าได้กับไมเกรนแล้วก็ตรวจร่างกายเนี่ยไม่พบลักษณะที่ผิดปกติอื่นๆนะไม่มีไข้ไม่มีอ่อนแรงแขนขาไม่มีลักษณะที่ผิดปกติพวกนี้นะครับส่วนใหญ่คุณหมอจะให้การรักษาด้วยการรับประทานยาไปก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปทำเอ็กซเรย์สมองไปทำ
อืม
MRI อะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็น
ค่ะ
แต่ว่าถ้า
อืม
คนไข้ปวดเยอะขึ้นหรืออาการมันดูรุนแรงขึ้นหรือตรวจร่างกายแปลกๆนะมีความผิดปกติเยอะขึ้นก็อาจจะต้องแนะนำคุณหมอเขาอาจจะแนะนำให้ไปทำตรวจเพิ่มเติมเพื่อ ดูว่ามันไม่ใช่ปวดศีรษะที่มีสาเหตุหรือทุติยภูมิที่ได้กล่าวไปนะครับ
ค่ะ อืมแต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นไมเกรนจริงๆเนี่ยก็คือรักษาก็คือด้วยยาเท่านั้นไม่มีวิธีอื่นอีกแล้วเหรอคะ
ก็ปัจจุบันก็มีหลายอย่างครับนอกจากยารับประทานใช่ไหมครับที่เราได้พูดไปกลุ่ม
ค่ะ
NSAID กลุ่ม ergot แล้วก็จะมีกลุ่มอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่า triptan ก็จะเป็นกลุ่มคล้ายๆ ergot นั่นแหละ
ค่ะ
ที่มีผลข้างเคียงน้อยกว่า นะครับแน่นอนผลข้างเคียงน้อยกว่ายารุ่นใหม่กว่าก็จะมีราคา
อืม แพงกว่า
สูงกว่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะมีการรักษา
อา
ด้วยวิธีอื่นๆในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีการป้องกันไมเกรนด้วยการฉีดโบทูลินุมท็อกซินเข้าที่บริเวณศีรษะนะที่หนังศีรษะเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
แต่ฉีดเยอะพอสมควรนะก็ฉีดประมาณขวดครึ่ง150จุดไอ้150 unit
โอ้
30กว่าจุดได้นะก็ป้องกันไมเกร้น
โอ <chuckles> 30กว่าจุดเลยเหรอ <chuckles>
ฉีด ฉีดจนหัวตึงนิดนึง
โอ
ฉีดเยอะนิด้นึงแต่ว่าก็สามารถป้องกันไมเกรนได้หรือว่าในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีมียาที่มีประสิทธิภาพดีขึ้นไปอีกก็คือเราเรียกว่ายาฉีดป้องกันไมเกรนแล้วก็
ค่ะ
ในขณะที่ป้องกันก็ยังสามารถ ลดการปวดได้ด้วยนะครับลดการปวดได้ยาฉีดพวกนี้มันก็จะมาเป็นฉีดเข้าทางใต้ผิวหนังเลยอาจจะ
อืม
หรือบางชนิดอาจจะเป็นฉีดเข้าทางหลอดเลือดก็ได้นะครับให้ทางหลอดเลือดก็ได้
ค่ะ
แล้วก็มีฤทธิ์ป้องกันไมเกรนได้ค่อนข้างดีเลยเพราะว่ามันไปลดการอักเสบลดการ
อ๋อ
ขยายตัวของหลอดเลือดโดยตรงกับตัวสาเหตุของการเกิดโรคนะครับแต่แน่นอนราคาก็สูงตามมานะครับ
อืม อื การฉีดยาป้องกันเนี่ยมันยังไงอะฮะต้องทุกกี่เดือนหรือว่าอะไรยังไงคะ
ในปัจจุบันเนี่ยยาฉีดป้องกันเนี่ยถ้าเป็นการฉีดรูปแบบยาที่ตัวใหม่ที่ผมพูดถึงนะครับมันก็คือ1เข็มต่อ1เดือนนะหรือบางคนอาจจะฉีดแบบ3เข็มแล้วอยู่ได้3เดือนเลยก็ได้นะครับก็โดยเฉลี่ยก็จะทานฉีดประมาณเดือนละ1ครั้งต่อเนื่องไป
ค่ะ อ๋อเดือนละหนึ่งเข็ม
นะครับ
อืม
หรือถ้าเป็นฉีดโบทูลินัมท็อกซินก็ฉีด3เดือนครั้งครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เดือนครั้งก็ป้องกันได้3เดือน
โอ้ย <chuckles> สัญญาณหลุดอีกแล้ว <chuckles> เรากำลังพูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ประวีณ โล่ห์เลขาค่ะคุณผู้ฟังคุณหมอเป็นแพทย์สาขา ประสาทวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ แล้วก็คุณหมอเป็นประธานชมรมโรคพาร์กินสันไทยและผู้แทนราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยเรากำลังคุยกันถึงเรื่องของ ไมเกรนค่ะ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าไมเกรนเนี่ยคือมันมียาฉีดได้ด้วย กำลังสนุกเลยน่ะ สัญญาณมายังเอ่ยมาแล้วนะคะคุณหมอขาประทานโทษสัญญาณหลุดค่ะค่ะเราพูดถึงเรื่องยาป้องกันนะฮะว่า
มาแล้ว ครับ ครับ
มันต้องฉีด ทุกเดือนหรือว่าบางทีก็3เข็มป้องกันได้3เดือนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ส่วนนอกจากฉีดแล้วเนี่ยมันมียาสำหรับกินไหมฮะกินป้องกันอะไรเงี้ยมีไหมคะ
ในปัจจุบันก็มีเหมือนกันเป็นยากินเพื่อรักษาอาการปวดก็คือจะเป็นกลุ่มที่ออกฤทธิ์ใกล้เคียงกับยาฉีดที่เราได้กล่าวไปเป็นรุ่นใหม่ไปอีกนะก็จะอาจจะกินเป็นวันเว้นวันนะครับเพื่อป้องกันหรือว่ากินเพื่อลดอาการปวด
ค่ะ
ครับก็มีตอนนี้ยาไมเกรนนี่มีเยอะมากมายเลยที่เข้ามาในเมืองไทยเราแต่ว่าแน่นอนคือเนื่องจากเขาเป็นยาที่ออกฤทธิ์จำเพาะนะกับตัวโรคกับกลไกการเกิดโรคเลยเนี่ยมันก็จะตามมาด้วยการที่เขาต้องค้นคว้าวิจัยเยอะราคายาก็จะสูงนิดนึงแต่ก็จะมีเข้ามาเยอะเลยตอนนี้มีหลายหลายตัวมากๆยากินก็มี
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ อืมเมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องของราคาค่ายาฉีดเนี่ยตกเข็มละเท่าไหร่ได้อะคะคุณหมอ
โดยทั่วไปเนี่ยยาฉีดเนี่ยเข็มหนึ่งถ้าเป็นโรงพยาบาลต้องขึ้นกับสถานพยาบาลด้วยนะครับมันก็จะมีราคาโดยเฉลี่ยเนี่ยยามันจะอยู่ที่10,000
อาค่ะ ค่ะ
กว่าบาท
โอ้ต่อหนึ่งเข็มเหรอคะ
นะ ต้องบอกว่าอาจจะ ต่อเข็มใช่ถ้าเป็นยาฉีดที่1
อื ม
เดือนป้องกันนะก็เข็มหนึ่งประมาณ10,000 กว่าบาทอาจจะหมื่นต้นหรือหมื่นกลางประมาณนี้แล้วแต่ยี่ห้อแล้วก็แล้วแต่ว่า
ค่ะ
จากที่ไหนนะจากรัฐบาลเอกชนหรือคลินิกก็จะมีราคาที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับก็สามารถป้องกันได้ประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ อืม
ครับ
อืมก็แพงอยู่นะคะคุณหมอถ้าเราปวดบ่อยๆเนี่ย มันจะมีโรคอะไรแทรกซ้อนได้ไหมคะ
ปวดบ่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่ไมเกรนมันไม่ได้มีโรคแทรกซ้อนโดยตรงนะแต่ว่าตัวไมเกรนเองเนี่ยอาจจะทำให้ คุณภาพชีวิตแย่ลงบางครั้งบางคนปวดไมเกรนเนี่ยอาจจะทำให้รู้สึกเหมือนอ่อนแรงดูเหมือนอ่อนแรงไปครึ่งซีกหรือชาไปครึ่งซีกอย่างนี้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็แต่จริงๆตัวไมเกรนเองไม่ได้ทำให้เกิดแทรกซ้อนอะไร จริงๆแล้วยาป้องกันเนี่ยมันยังมียากลุ่มอื่นๆอีกนะที่เราไม่จำเป็นต้องไปใช้ยาราคาสูง
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ยังมีนะครับไม่ว่าจะเป็นยาป้องกันที่รับประทานเนี่ยเป็นยาลดความดันยากันชักยาปรับอารมณ์พวกนี้ทานแบบทานทุกวันเนี่ยก็จะสามารถป้องกันไมเกรนได้เช่นเดียวกันนะ
อ๋อดูชื่อยาแล้วก็มันไม่น่าจะเกี่ยวเนาะยากันชักอะไรเงี้ยแต่มันช่วยได้ใช่ไหมคะ
ช่วยได้ครับยาลดความดันก็ช่วยได้บางคนถ้าปวดศีรษะไมเกรนแล้วเราตรวจพบว่าเอ๊ะเขามีความดันโลหิตสูงร่วมด้วยนะเราอาจจะให้ยาลดความดันไปเลยพอลดความดันไปมันมีฤทธิ์ทั้งลดความดันด้วยป้องกันไมเกรนด้วยคนไข้ก็จะปวดไมเกรนน้อยลง
อืม ค่ะ อืม
การใช้ยาแก้ปวดที่แบบเป็น NSAID เป็นพาราก็จะน้อยลง นะครับ
อืมค่ะ
หรือบางคน ปวดศีรษะเพราะว่านอนไม่หลับนะมีเครียดเยอะนอนไม่หลับเราอาจจะให้ยาป้องกันในลักษณะเป็นยาคลายเครียดช่วยเรื่องปรับอารมณ์การนอน
ค่ะ
ก็ทำให้เขาดีขึ้นก็อาการปวดศีรษะก็ลดลงเช่นเดียวกันครับ
อืมค่ะมีคำถามจากคุณเบิ้ลนะคะบอกว่า ยารักษาไมเกรนเนี่ยต้องทานติดต่อกันกี่วันและถ้าใน1วันเนี่ยทานไปแล้วยังไม่หายหรือยังไม่ดีขึ้นเนี่ย ต้องทำยังไงอะจะเติมยาอีกได้ไหมคะ
ก็ต้องจริงๆเราต้องดูก่อนว่าคือยาไมเกรนหลักๆอย่างที่กล่าวไปนั้นมี2ชนิดอันแรกเป็นยาที่กินเพื่อป้องกัน
ค่ะ
ถ้ายาป้องกันเนี่ยมันจะไม่ได้ทำให้หายปวดทีเดียวมันจะต้องกินทุกวันเพื่อ
อ๋อ
ป้องกันไม่ให้ปวด ในวันข้างหน้าใช่ไหมครับก็พวกนี้ต้องกินทุกวันอยู่ละ
ค่ะ
อันที่2ก็จะเป็นยาที่แก้ปวดในขณะที่เราปวดศีรษะเนี่ยเราก็ต้องทาน
ค่ะ
ยาแก้ปวดเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยจริงๆยามันก็ต้องขึ้นกับชนิดของยาด้วยเช่นถ้าเป็นยาในกลุ่มพาราเซตามอลเนี่ยวันหนึ่งเราก็ไม่อยากให้ทานเกิน2เม็ดหรือเยอะกว่านั้น
อืม ค่ะ
2เม็ด3เม็ดนี่ก็ถือว่าเยอะและ2เม็ดวันละ3เวลานี้ก็เยอะมากนะครับ
อืมค่ะ
ก็กินครั้งละเม็ด3เวลานี้ก็พอ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นยาในกลุ่ม NSAID พวกนี้ถ้ามันกินแล้วมันยังไม่หายปวดคือมันก็จะมีขนาดในแต่ละชนิดของมันนะครับมีขนาดอาจจะกินครั้งละ2เม็ดหรือครั้งละเม็ดก็ได้แต่ว่าวันละกี่ครั้งเนี่ยต้องดูตามชนิดแต่ถ้าเรากินไป
ค่ะ อืม
2-3 ครั้งแล้วไม่หายเนี่ยจริงๆต้องไปหาหมอละ
อืม อืมต้องไปหาหมออย่างเดียวเลยนะคะคุณสมชายบอกว่ามีอาการปวดช่วงท้ายทอยลามไปถึงกลางศีรษะลามมาถึงช่วงขมับบางครั้งก็มาที่กระบอกตาแบบนี้เนี่ยมีภาวะเป็นโรคไมเกรนหรือเปล่าแต่ว่าพอทานพาราไป2เม็ดเนี่ยอาการก็ลดลงแต่แค่ลดลงนะคะแต่ยังไม่หายแบบนี้นี่ต้องยังไงดี
ครับ ก็จริงๆเราต้องตรวจคือฟังจากประวัติอย่างเดียวอาจจะดูคล้ายๆไมเกรนนะครับแต่ก็ต้องดูว่าปวดเป็นข้างเดียวไหมหรือว่าปวดสองข้างโดยทั่วไปเนี่ยถ้าทานพาราแล้วดีมักจะไม่ค่อยมีอะไรที่น่ากังวลนะ
อืม ค่ะ
ก็ให้พักนอนพักแล้วก็อยู่ที่เงียบๆรักษาคล้ายๆเหมือนไมเกรนอะไรกินยาต่อแล้วดูอาการมันเป็นไงมันหายไปเองไหมหรือว่าเป็นบ่อยๆถ้าเป็นหลายครั้งเนี่ยจริงๆมันต้องตรวจร่างกายเพื่อจะดูว่ามันมีความผิดปกติอื่นๆด้วยร่วมด้วยหรือเปล่านะครับ
อืมนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำไปพบคุณหมอนะคะแล้วก็ไม่ควรที่จะซื้อยาทานเองด้วยเพราะยาบางตัวโอ้มันก็อันตรายอย่างที่คุณหมอพูดถึงนะคะ
ครับ
ค่ะคุณหมอมีวิธีป้องกันไหมคะไม่อยากเป็นนะคะ
การป้องกันเนี่ยจริงๆเราสิ่งแรกเลยที่เราต้องดูก็คือถ้าเรารู้ว่าเรา มีตัวอะไรเป็นตัวกระตุ้นไม่ว่าจะเป็นแสงแดดเสียงดังอะไรเงี้ยนะครับเราต้องหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นก่อนเพราะว่าอันนี้เป็นตัวป้องกันที่ดีที่สุดนะถ้าเราต้องรู้ตัวเราตัวอะไรเป็นกระตุ้นนะออกแดดแล้วถือร่มใส่แว่นดำช่วยได้เยอะนะครับหรือหน้าจอโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เราใช้หน้าจอมือถืออะไรเยอะๆนะเราก็ต้อง
ค่ะ อืม
เอาให้แสงมันเบาลงนะครับ
ค่ะ
เสียงดังก็ต้องหลีกเลี่ยงนะพวกนี้ต้องเป็นการหลีกเลี่ยงหรืออาหารบางชนิดที่เราเป็นก็ต้องหลีกเลี่ยง
อืม
อื่นๆถ้าปวดบ่อยก็แนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์เพื่อว่าทานยาป้องกันยาป้องกันอย่างที่กล่าวไปมีทั้งป้องกันแบบที่ราคาไม่ได้เป็นหมื่นๆและราคาไม่กี่
ค่ะ
ใช้สิทธิ์การรักษาได้ก็มี
อ๋อค่ะ
นะครับยาป้องกันก็ดูตามสาเหตุ
อืม นะคะท้ายสุดคุณหมอมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไหมคะ
ก็อยากจะบอกว่าโรคไมเกรนเนี่ยมันเป็นโรคเรื้อรังนะครับมีลักษณะเป็นหายหายแล้วก็มันพบบ่อยในคนวัยทำงานซึ่งมันมีผลต่อคุณภาพชีวิตแล้วก็การเข้าสังคมนะแต่ว่าไมเกรนเนี่ยเป็นโรคที่เขาเรียกว่ารักษาได้ป้องกันได้แล้วก็ไม่ได้อันตรายถึงชีวิตนะ
ค่ะ
การหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นพักผ่อนออกกำลังกายทานอาหารที่ถูกต้องทานน้ำเพียงพอนะแล้วก็พวกทานยาสม่ำเสมอแล้วก็ระวังเรื่องการใช้ยาที่เยอะเกินไปเนี่ยก็จะช่วยป้องกันไมเกรนได้นะครับ
ค่ะ ค่ะโอ้ได้ความรู้เยอะเลยนะคะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโรคฮิตในยุคนี้ด้วยเหมือนกันค่ะคุณหมอวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะรองศาสตราจารย์นายแพทย์ประวีณ โล่ห์เลขาคุณหมอเป็นแพทย์สาขาประสาทวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็เป็น ประธานชมรมโรคพาร์กินสันไทยและผู้แทนราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยด้วยขอบคุณมากเดี๋ยวโอกาสหน้าเราได้คุยกันอีกนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะเจอกันทุกวันอังคารกับช่วงของ919ทันโรคกับแพทยสภาค่ะส่วนอังคารหน้าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามค่ะ
91 ก้าวทันโรคกับแพทยสภา
ถนนสายร้อนสุด